เรื่องราวในเกม นี้เป็นเพียงเรื่องสมมติเท่านั้น และไม่มีจุดมุ่งหมายเพื่อนำเสนอเหตุการณ์ สถานที่หรือบุคคลใดๆในชีวิตจริง ความคล้ายคลึงกันใดๆเป็นเรื่องบังเอิญโดยสิ้นเชิง เราควรเราเคารพประสบการณ์ของทุกๆคนและไม่ได้ตั้งใจจะรุกรานหรือเชื่อมโยงเรื่องราวในเกมนี้ กับเหตุการณ์ในชีวิตจริง เราต้องขออภัย หากองค์ประกอบใดๆของเรื่องราว นี้คล้ายคลึงกับเหตุการณ์ในชีวิตจริง และทำให้เกิดความไม่สะดวก ขอบคุณครับที่รับชม เอาละทุกคน เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในเกมสยองขวัญที่มีชื่อว่า Little Joy หรือว่า เอ่อ แปลเป็นตัวตรงๆก็ทางเลือกที่ผิดพลาดนะคนเออ ทางเลือกที่ผิดพลาดคือยังไงก็เราไปดูกันทุกคนว่ามันจะเป็นแบบไหนทางเลือกที่ผิดพลาด จะสยองขวัญมากแค่ไหน Let's go ทุกคน loading นะฮะ โหลดช้าซะด้วย โหลดฉากซะนานเลย ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที อืม นี่ฉันตื่นขึ้นมา อุ้ย มีขยายด้วย ตื่นขึ้นมากลางดึกเนี่ย โอ้ย ฉันรู้สึกหิวมากเลย โห หิวมากลางดึกเนี่ยนะ เราต้องไปหาอะไรซื้อข้างนอกแล้ว จะได้ตอนเช้าจะได้ไม่ต้องซื้อ โอเค และอีกอย่าง จะได้มีเสบียงอาหารเยอะๆหรอหรือยังไง ไม่รู้ถาม Google เอานะ นี่ไง หวังว่าฉันยังมีอาหารเหลืออยู่ในครัวนะ ฉันจะตรวจสอบเลย เราจะไปตรวจสอบใช่ไหม โอ้ย ภาพดีอีกแล้วทุกคน โอ้โห นี่อะไรอ่ะ อันนี้ ที่ทำงานเราเหรอ ว้าว มีหนังสือเยอะแยะเลยทุกคน มีอะไรบ้างเนี่ย หนังสือเหมือนว่า เหมือนตัวหลักของเราชอบอ่านหนังสือนะทุกคน เออ อ่านอะไรสืบสวนนิยาย โอเค เหมือนเรา โอ้โห นี่คือที่นอนเราเหรอ อืมอย่าบอกนะมีวิ่งอ่ะ อ่า วิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้แต่ว่าซูมได้ โอเค รู้เรื่อง เรามาทำความเข้าใจกับปุ่มกันก่อนดีกว่าทุกคนว่ามีปุ่มอะไรให้เรากดมั่ง อันนี้ก็ซูมได้ อ๋อ มันคลิกขวาซูมได้กับ กับกดตัว X ซูมได้ กระโดดไปได้ โอเค แล้ว โอ้ มีเสื้อผ้าด้วย ไหนเราดู โอ้โห เราไม่มีขายอีกแล้ว นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้าเรา เอ้า นี่เสื้อผ้าหรือว่าหนังสือพิมพ์เนี่ย หนังสือพิมพ์ โอ้โห เสียงประตู ประตูได้ดีมาก อื้อหือ ห้องครัวเราเหรอเนี่ย โอ้โห ดูดิ นี่นมเหรอ อย่าบอกนะเรากินนมแทนข้าวอะ อืม มีนมอร่อยจริงเลย โอ้ ชื่นใจ มีนมด้วย นึกว่าจะไม่มีอะไรกินซะแล้ว ใช่เหรอ โอเค รู้สึกว่า เราไปหาของ รู้สึกว่าของกินไม่มีแล้ว เราไปซื้อของกินดีกว่า เฮ้ย อะไร ใครเคาะประตูเนี่ย โอ้ เมื่อกี้เสียงเหมือนคนเคาะประตู บ้าไปแล้ว ยังไงเนี่ย โอ้โห เราต้องไปดูหน้าประตูจริงเหรอเนี่ย มาปุ๊บก็ขนลุกแล้ว นี่อะไร อันนี้ก็นิยาย โอ้โห เตียง อะไรนะไม่ใช่เตียง อ่า เขาเรียกว่าอะไร โซฟา โซฟาเหลี่ยมมาเลย ไม่มีเน้นด้วย กดได้ไหม อ่า กดไม่ได้ โอเค เราสำรวจตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เออ จะว่าไปเดี๋ยวขอดู ก่อนที่ไปเปิดประตูเนี่ย เขา ผมขอดูนี่ก่อน เปิดไม่ได้ น้ำก็ยังใช้ไม่ได้ Welcome เฮ้ย
Oh shit. Here we go again.
เมาส์เกือบปลิว อะไรเนี่ย แทนที่จะกดกิ่งก็ได้ แทนที่จะส่องตาแมวไม่มีตาแมวให้ส่องเลย โอ้ ชีวิต คุณเริ่ม อ่า ข้าวให้ฉัน หมายถึงว่าอะไรอ่ะ คุณเป็นหนึ่งเริ่มต้นในเน็ต อะไรคือในเน็ตครับผม What do you mean the one who อ๋อ อย่าบอกนะให้เราเลือกอ่ะ คุณเริ่มข้าวให้ฉัน เอ่อ อะไรมันมันแปลมั่วเลยทุกคน เอ่อ อ๋อเขาถามว่าเราเป็นหนึ่งในเน็ตของเขาเหรอ อ่ะอ่ะ I'm ready โอ้ เกมนี้มันให้ให้เราถามเยอะแยะเลยทุกคน ขอเราแปลหน่อยนะครับทุกคน อ่าแปลไม่ได้ด้วย ยอดเลย โอ้ยเกมยานอะไรเนี่ย ต้องเราไม่รู้อ่ะทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาต ทาน translate ก่อน แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค ฉันสับสนจริงๆอ่ะคุณกำลัง อะไรสับสนอะไรอยู่ และกำลังทำอะไรอยู่ ไม่ได้ทำอะไรนะพอดีว่าจะไปแม็กมาร์ททุกคนอืมจะไปแม็กมาร์ท อ๋อขอโทษที ฉันอ่าเขาเขาเสียจังหวะหรือเปล่า โอ้ไม่เสียหรอก แต่ว่าคุณน่ะทำให้ฉันตกใจมากเลยตอนเนี้ย ทำให้ผมตกใจมากเลยเมื่อกี้ เมาส์เกือบปลิวอะทุกคนเมื่อกี้ ขอโทษนะ ขอโทษค่ะคุณหนู พอดีแบบไม่ได้ตั้งใจเคาะประตูบ้านคุณน่ะ ฉันก็แค่แบบพยายามจะหาห้องของตัวเอง นี่ทำไปหาห้องของตัวเอง โอ้โห เนียนนะเราอะ นี่เราเป็นผู้หญิงเหรอก่อนเออ เราก็เพิ่งรู้ว่าวันนี้มันบอกบอกว่าเรียกเรียกว่าเราหนูทุกคนเออ อะไรอ่ะ เอ้า ไอ้นี่แปลกๆละเอ้า มันก็ดูห้องตัวเองนี่เดี๋ยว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 แปลกๆละแปลกๆละ เดี๋ยวปิดก่อน ปิดเลยเราต้อง ดูก่อนว่ามี เอ้ยฉันต้องออกจากทาง ฉันต้อง ไปซื้อของตรงทางออก โอเค exit โอเค ขึ้นลิฟต์แล้ว โอ้โห ดูทางที่เราจะไปซื้อของสิทุกคน อะไรจะเปลี่ยวเบอร์นี้ <laughs> ดูดิ แล้วก็มีอะไรนะ มีใบไม้แห้ง แล้วมีขยะ โอ้โห นี่ นี่ห้องนี่บ้านเราเลยนะ โอ้โห มาโอ้มีน้องตูบเห่าด้วย นี่มันเขาเหมือนเขาวงกตเลยนะ จะเจออะไรไหมนะเจออะไรไหมนะ จึบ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 เจ๊เนี่ยไม่มี <laughs> โอเคยาครับยานะเฮ้ย ร้านไข่นม นี่ไงมีอะไรบ้างเนี่ย อือหือมีส้ม ขนม แต่ว่าเราจะซื้ออะไรอ่ะ แล้วพ่อค้าก็หลับแล้วมั้งโอ้โหพ่อค้า พ่อค้าเฝ้าทั้งคืนใช่ไหม เฮ้ลิก ให้อีฟอะไร ทำซี อ๋อเขาถามว่าเราจะซื้ออะไรอีฟอะไรเราชื่ออีฟเหรอ โอ้ชื่อตัวละครเรา เสียดายไม่เห็นหน้าตัวละครเราเนาะอยากเห็นหน้าตัวละครเรานะ เขาจะถามว่า เนี่ยอ๋อเอลลี่เราชื่อเอลลี่นึกว่าอีฟสวัสดีเอลลี่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคุณคุณอยากซื้ออะไรไหม ยังอ่าแล้วเราก็ถามว่าซีเรียลยังขายอยู่ไหม อ๋อซีเรียลเหรอ เมื่อกี้เขาบอกว่า เราถามว่าซีเรียลขายอยู่เปล่า แน่นอนคุณต้องซื้อมาแล้ว อ๋อเขาถามเขาถาม น่าน่าจะมีนะทุกคนเออ แล้วเขาบอกว่าแล้วแล้วแล้วมันให้เลือกว่า ซื้อหรือไม่ซื้อก็ต้องซื้อสิซีเรียลมันต้องกินกับนม อ๋อเยี่ยมเลย เอาละฉันจะทำให้มันถูกต้องนะโปรดอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะ โอเค อื้อหือน่ากินจังสีสันแต่ว่าพ่อค้าแปลกๆเลย นี่พ่อค้าจริงๆปะเนี่ยทำไมตาดำ เดี๋ยวค่อยมาได้ไหมเนี่ยลองไปที่อื่นก่อน ตรงนี้ไปได้ไหมอ่าตรงนี้ไม่ได้ แปลว่าตรงนี้มีแค่ร้านเดียวที่เราจะซื้อของได้ทุกคน เอ่อเอลลี่อ่าฉันทำเสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้วเหรอ แล้วเอายังไงกัน ทำไม ทำไมอ่าหน้าคนแปลกๆอ่ะ แปลกมากเลยมึง เราเจอคนแปลกอีกแล้วคนที่สอง ไม่ใช่จะเจอฆาตกรใส่หน้ากากนะฮัลโหล เออ ก็ว่างั้นแหละทำไมหน้าอ่าทำไมหน้าคนน่ากลัวมากเลย อ่า เอาเอา โอเค อ่าลิกให้อันนั้นมาแล้วทุก ซีเรียลเอาล่ะนี่คือซีเรียลของคุณโอเคลิก ขอบคุณฉันจะจ่ายให้คุณอ่ะ พรุ่งนี้โอ้โหพรุ่งนี้เหรอ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขอไปนี่ก่อน โอเคใจเย็นนะเอล โอเค เดี๋ยวผม เดี๋ยว เดี๋ยวหนูค่อยมาจ่ายนะ คุณพ่อค้า อย่าเพิ่งทวงกันนะ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะมาจ่ายนะ บอกให้ น่าจะ ติดค้างไว้เยอะแน่แหละ กินเลยได้ไหมเนี่ย นี่เราต้องเข้าทางออกตลอดเวลาใช่ไหม โอ้โห หืม ทำไมซีเรียลแปลกๆ ใช่เหรอ มันแปลกตรงไหนก่อน แน่ใจนะว่าแปลก อ๋อ ดูไปก็น่าอร่อยเหมือนกัน เมื่อกี้เราแปลผิดคน เอาล่ะ ไปกินกันดีกว่า Let's go ดู ไปกินในห้องกันดีกว่า รู้สึกว่าฉันหิวมากแล้ว ไป ว่าแต่จำไม่ได้แล้วว่าห้องเราอยู่ไหน ผมจำได้ว่าไอเนี่ย มันจะมีไอตอนแรกที่มันทำให้เราตกใจห้องนี้ใช่ไหม แสดงว่าเราก็ต้องอยู่ห้องนี้ นี่ โอเค เป็นไง ถูกต้องตามระเบียบ อย่านะ ไม่ใช่เราออกไปซื้อซีเรียลปุ๊บมีคนมาอันนั้นแล้วเหรอ มีคนมาเข้าห้องเราแล้วเหรอ แล้ว เอ เอเรียลเราเราไม่ล็อกประตูเลยเหรอ โอเค ทีนี้เราต้องใส่นมสินะ เราขาดนมไม่ได้ เราต้องใส่นม โอเค จะได้แบบอร่อยแล้วเข้ากัน โอเค ไหนนม ไม่ใช่มีคนมาสลับนมนะ โอ้โห เสียงนม ฮะ อะไร หาอะไร รู้สึกว่ามันนมมันแปลกๆ ใช่เหรอ โอเค หรือว่าเราต้องไปซื้อนมอีก โอ้โห แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ซื้อทีเดียวมาล่ะ มันมีให้เลือกทุกคนว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ ถ้าเราซื้อเนี่ย มันจะโอกาสออกแบบออกสูงนะคนคือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย โอ้โห เราต้องไปซื้อนมจริงด้วยทุกคน มันถามว่าซื้อหรือไม่ซื้อทุกคน ถ้าเราซื้อเนี่ย มันจะมีโอกาสที่เราจะโดนแบบโดนใส่วางยาในนมนะทุกคน แล้วเอามาขายให้เรา ผมว่าพี่ซื้อดีกว่า โอเค เพราะว่า อ่า เราไม่อยากเสี่ยง โอ้โห กินเสร็จแล้วเราต้องไปนอน เยี่ยม แล้วไม่แปรงฟันก่อนนะ อย่าบอกนะบ้านนี้ไม่มีห้องน้ำ โอ้โห เตียงใหญ่ เดี๋ยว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  ปิดก่อน ไม่ดี ไม่ดี โอเค นอน อ๋อ สบาย อื้อหือ เตียง หลังจากที่ฉันนอนเนี่ย เอ้ย หลังจากที่ฉันกินซีเรียลเสร็จเนี่ย ก็ดูเหมือนแปลกๆหรอ ใช่ไหม คุณตัดสินใจจะกินซีเรียลโดยไม่ต้องเติมนมเลย จากนั้นคุณจะหลับลึก ไม่รู้รู้สึกหิวอีกต่อไป ใช่ เพราะเรา ดีมากทุกคน ถ้า ถ้าเรากินไป เอา แปลว่ามันต้องมีฉากจบฉากฉากที่สองนี่ทุกคนใช่ไหม เออ ถ้าฉากจบฉากที่สองเนี่ย ถ้าเราเทนมไปเนี่ย เราอาจจะโดน อ่า โดนวางยา นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะลองเล่นฉากที่สองกันนะทุกคน ดูซิว่า ใส่นมนี่ตรงนี้ เปิดฝา โอเคมาแล้ว ให้ใส่นมเรียบร้อยมา เดี๋ยวจะใส่ อันนี้คือ อันนี้คือกินโดยไม่ใส่นม อันนี้คือต้องไปซื้อนมมาจากข้างนอก ก็ต้องไปซื้อสิ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อนมกัน ไป เราไปซื้อนมกันดูที่ว่าเจออะไรไหม อันนี้เป็นฉากที่สองแล้วคนฉากที่หนึ่งเราเล่นไปแล้วมา ดูที่ว่า โอเค หรือว่าจะเราจะตุยก่อน <laughs> ดิ เจ้าของร้าน จะเอ อ้าว เจ้าของร้านไม่อยู่ เฮ้ย หืม ว่าแต่เจ้าของร้านไปไหน เออ ก็ว่างั้น สงสัยไปห้องน้ำมั้ง น่าจะซื้อนะ เจ้าของร้านไม่อยู่เรากลับห้องดีกว่า แน่ใจนะว่าหักกลับได้อะ ดูข้างหน้ายัง ยังไปไม่ได้เหมือนเดิม โอเค ผมว่านะ เจ้าของร้านมีประเด็น มันต้องวิ่งตามผมตอนเข้าห้องแน่เลย หนึ่ง สอง สาม อุ้ย คนสวยไปไหนจ๊ะ แกเป็นใครอ่ะ เอาละ ไปดินเนอร์กับฉันไหม คิดถึงมากเลยนะ ใช่ ดินเนอร์ กลับบ้านคนเดียวไม่เหงาเหรอ โทรหาตำรวจอีกไหม โทรดิ โทรไปก็ไม่มีประโยชน์ ตำรวจไม่มีหรอกแถวเนี้ย ยังไงแกต้องเป็นของฉัน <laughs> มานี่เลย ไอ้คนเมื่อกี้แหละเจ้าของร้านแหละทุกคน มันทำ มันกลายเป็นโจร เอา ฉากที่สองคือเราตาย คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะ ไอ้ ไอ้คนที่มาเคาะประตูบ้านเราก็คือมันเป็นพวกเดียวกันกับไอ้เจ้าของร้านใช่ไหมที่เป็นโจร นั่นไงผมก็ว่าทำไมแปลกๆ เออ เดี๋ยวให้พิมพ์ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยอ่าน เออ เออ โอ้ พิมพ์ยาวซะด้วย อืม อืม โอ้ เดี๋ยวเราอ่านกันดูซิว่า ยังไง นี่ไง คืนนั้น อ่า ถูกพวก คุณถูกพวกฆ่า เขาฆ่า อ่า มีผู้สูญหายไปสิบห้าคนในอพาร์ตเมนต์ อ่า นี้ได้ ได้ ได้อะไรนะ ได้ส่งเจ้าหน้าที่ ตำรวจไปสอบสวนสาเหตุ ของการหายตัวไปดังกล่าวแล้ว แต่เนื่องจากฆาต ฆาตกรเนี่ยฉลาดมาก พวกเขาและร่างกายของคุณจะไม่มีวันถูกพบคดี คดีนี้จึงปิดลงและยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ อย่าบอกนะ คดียังไม่คืบหน้าถึงไหนก็คือเราโดนปิดคดีไปเลยเหรอ คือตั้งแต่เราโดนคือ จับไม่ได้เลยใช่ไหม คือฆาตกรมันอันนั้นมากเลยเหรอ ฉลาดมาก โอ้โห นี่คือฉากสองที่เราเล่นนะทุกคน ฉากสองที่เราเล่นจบ โอเคทุกคนก็ ประมาณนี้สำหรับ Fear Talk อ่า อะไรนะ ชื่อเกมว่าอะไรนะผมลืมแล้ว เอา เอาเป็น เอาเป็นว่าภาษาไทยก็ทางเลือกที่ผิดนะทุกคน เออ ก็ ผมจะบอกว่าการอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ย อย่าอยู่คนเดียวทุกคน หรือถ้าอยู่คนเดียวเนี่ย ควรปิดและล็อกห้องให้สนิทนะคน ถ้าจะอยู่คนเดียว หรือว่า ถ้าคุณจะ ไปซื้อของอะไรแบบเนี้ย คุณต้องระวังดูเดินดูแล้วทางที่เปลี่ยวๆด้วยว่า มันจะอันตรายไหม หรือถ้ามันอันตรายเนี่ย เราควรอย่าไป เราไปตอนเช้าแค่นั้นก็พอแล้วทุกคน โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วกับเกมทางเลือกที่ผิดนะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกันด้วยนะครับ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลา เอ่อ รอบหน้าจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ ไปแล้ว